ถ้าคุณคิดแบบลูกจ้าง คุณก็จะเป็นลูกจ้าง ถ้าคุณคิดแบบเถ้าแก่ คุณก็จะได้เป็นเถ้าแก่โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ณ งานประชุมใหญ่สามัญประจำปีของบริษัทมหาชนแห่งหนึ่ง ประธานบริษัทได้เปิดโอกาสให้พนักงานทุกคนเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมแห่งนี้ และเปิดโอกาสให้พนักงานทุกคนจะถามคำถามอะไรก็ได้ในห้องประชุมแห่งนี้ ผ่านไปสักระยะหนึ่งหนุ่มวิศวกรก็ยกมือถามขึ้นมา ท่านประธานครับ ผมสงสัยมาตั้งนานแล้ว ว่าคนที่ทำงานที่เหน็ดเหนื่อยคือผมและพนักงานทั้งหมด แต่คนที่ร่ำรวยคือท่านประธาน ท่านประธานลองให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรมในการทำงานกับพวกผมด้วยครับ ท่านประธานก็นิ่งเงียบสักแป๊บหนึ่งเพื่อสังเกตบรรยากาศในห้องประชุมนั้น และท่านประธานก็ได้ให้คำตอบด้วยความเมตตากับคนที่เข้าร่วมประชุมในห้องนั้นทั้งหมด ท่านประธานให้คำตอบว่า พวกเราเองนี้ต่างจากผมเพียงแค่สามข้อเท่านั้นเอง ข้อแรกเลย วันที่ก่อตั้งบริษัท ผมได้นำทรัพย์สินสิ่งของทั้งหมดที่ผมมีมา เพื่อที่จะมาก่อตั้งบริษัทแห่งนี้ สิ่งไหนที่พอที่จะจำนำจำนอง หรือพอที่จะกู้หนี้ยืมสินมาจากที่ไหนได้ ผมทำทุกวิถีทางเพื่อให้บริษัทนี้เกิดขึ้นให้ได้ และผมใช้เวลาทั้งชีวิตในการที่จะสร้างบริษัทนี้ขึ้นมา แต่มีบางคนใช้ระยะเวลาไม่นานในการเขียนใบสมัครไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แต่นอกเหนือจากนั้น เขามีเพียงแค่เสื้อผ้าและเวลาเพียงแค่วันละแปดชั่วโมงในการที่จะเข้ามาทำงานเท่านั้นเอง ข้อที่สอง ผมเป็นคนตัดสินใจในการดีลงานและดีลธุรกิจมากมายกับหลายๆบริษัททั้งหมด เพื่อที่จะได้ให้มีงานมาเข้าบริษัท ให้มีเงินมาเข้าบริษัท และมีเงินเดือนมาจ่ายกับพวกคุณทุกคน การตัดสินใจของผมมีผลกับคนนับร้อยนับพัน และการตัดสินใจของผมอยู่บนความรับผิดชอบของอีกหลายพันหลายร้อยครอบครัวที่ผมต้องรับผิดชอบและดูแลอยู่ แต่มีบางคนทำงานและมีความรับผิดชอบเพียงแค่ครอบครัวเดียวเท่านั้นเอง ข้อที่สาม ผมใช้เวลา เจ็ด วันต่อหนึ่งสัปดาห์ สามร้อยหกสิบห้า วันต่อหนึ่งปี เพื่อที่จะหาวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะดีลงานให้ประสบความสำเร็จ ทำอย่างไรเพื่อที่จะหาเงินเข้าบริษัท และให้บริษัทอยู่ได้ ให้ทุกคนอยู่ได้ ส่วนบางคนหลังเลิกงานแล้ว โทรศัพท์ของบริษัทโทรไปแทบจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเลย ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนอกเหนือจากเวลางาน พาตัวเอง พาครอบครัว ไปดูหนัง ไปฟังเพลง หรืออาจจะนัดเพื่อนไปสังสรรค์ โดยไม่ต้องคิดอะไรมากเกี่ยวกับการงานเลย ถ้าใครทำได้แบบผม คนนั้นก็มีโอกาสที่จะรวยเหมือนผมได้เช่นเดียวกัน บางคนเห็นผมแล้วนึกว่าผมมีหน้าที่แค่เขี่ยโทรศัพท์มือถือไปวันๆหนึ่งไม่ทำอะไร อยู่ดีๆ งานการก็เข้ามาต่อเนื่อง แล้วทำไมไม่ให้พิเศษกับพนักงานบ้างเลย เวลาที่ผมรับงานมาราคาหลักล้าน หลายคนรู้ไหมครับว่าผมต้องลงทุนไปเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้ได้งานราคาหลักล้านมาหล่อเลี้ยงบริษัทให้อยู่ต่อไปได้ แล้วเวลาช่วงที่งานซบเซางานเงียบล่ะ ผมทำอย่างไร ผมก็ต้องหาเงินเข้ามาหล่อเลี้ยงบริษัท และหาเงินมาเพื่อที่จะจ่ายเงินเดือนให้ทุกคนให้ได้ไปต่อนั่นเอง นี่แหละความแตกต่างที่ทำให้คนหนึ่งประสบความสำเร็จ ความคิดนี้เองที่เป็นสิ่งที่กำหนดความสำเร็จหรือความล้มเหลว ความคิดจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของคุณ ว่าจะให้คุณขึ้นหรือคุณลง มันเป็นส่วนของความคิดของคุณนั่นเอง และนี่แหละครับ ความคิดสามารถคิดได้ แต่สามารถที่จะต่อยอดจากความคิดนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อไทยคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ